สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนการสาธิตล้างมือเจ็ดขั้นตอนแบบประกอบเพลง หนึ่ง สอง สาม มา
มาเรามาล้างมือกันชะชะชะเธอกับฉันมันดูแล เจ็ดขั้นตอนนาทีแท้ จำให้แน่เราเริ่มกัน ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ ถูหลังมือและศอกนิ้ว ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ ส่วนนิ้วมือถูศอกนิ้ว เอาหลังมือถูฝ่ามือ หัวแม่มือฝ่ามือถู ปลายนิ้วมือถูข้อมือ ใช้ฝ่ามือถูข้อมือ มาเรามาล้างมือกันชะชะชะเธอกับฉันมันดูแล เจ็ดขั้นตอนนาทีแท้ จำให้แน่เราเริ่มกัน ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ ถูหลังมือและศอกนิ้ว ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ ส่วนนิ้วมือถูศอกนิ้ว เอาหลังมือถูฝ่ามือ หัวแม่มือฝ่ามือถู ปลายนิ้วมือถูข้อมือ ใช้ฝ่ามือถูข้อมือ มาเรามาล้างมือกันชะชะชะเธอกับฉันมันดูแล เจ็ดขั้นตอนนาทีแท้ จำให้แน่เราเริ่มกัน จำให้แน่เราเริ่มกัน